สวัสดีครับคณิตศาสตร์ชาวบ้านยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้มาสอนนะครับสอนคิดสูตรนะครับรัฐบาลเป็นเด่นบนล่างนะครับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน67นะครับ เรามาไล่ดูสถิติกันก่อนนะครับมีอยู่2สูตรเด้อ อันนี้นะครับอันนี้คือลำดับงวดนะครับ1 2 3ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับคือลำดับงวด เลขสีแดงคือเลขที่ออกในอดีตนะครับ690ข้างล่าง60นะครับ ทีนี้ สูตรที่1เป็นเลขคงที่นะครับ3กับ6นะครับเข้าเลข6นะครับสูตรที่2เด่น8กับ0นะครับเข้าเลข0นะครับ ทีนี้จับคู่กันก็ได้60นะครับ งวดต่อมานะครับ593ข้างล่าง42เลขคงที่36นะครับเข้าเลข3นะครับ สูตรที่2เด่น35นะครับ ชนกันเลข3เนาะ ชนกันเลข3นะครับ งวดต่อมาออก504ข้างล่าง31นะครับเลขคงที่36นะครับเข้าเลข3นะครับ สูตรที่2เด่น24ไปบนนะครับเลข4นะครับ เลข4ไปบนนะครับส่วนเลข3ไปล่างนะครับเลข3ไปล่างทีนี้งวดต่อมาออก503ข้างล่าง89นะครับ เลขคงที่สูตรที่1 3กับ6เข้าเลข3นะครับ สูตรที่2เด่น35นะครับเข้าเลข3นะครับ ทั้ง2สูตรชนเลข3เด้อ ได้วิ่งรูดอยู่ งวดต่อมา ออก336ข้างล่าง21เลขคงที่นะครับ36มาหมดเลยนะครับ เข้า2ตัวบนเลย36ทีนี้สูตรที่2เด่น6กับ8นะครับ สองสูตรชนกันเลข6เด้อนี่สูตรที่2นี่สูตรที่1ชนกันเลข6นะครับ งวดต่อมาออก041ข้างล่าง46นะครับเลขคงที่36เข้าเลข6นะครับ สูตรที่2ในเลขเด่น2กับ4นะครับทีนี้มันเข้าล่างนะครับระหว่าง2สูตรจับคู่กันเข้าล่าง46นะครับ ทีนี้งวดต่อมาออก867ข้างล่าง28นะครับเลขคงที่36เข้าเลข6นะครับสูตรที่2เด่น7เด่น79นะครับสูตรที่2เด่น79เมื่อจับคู่กันทั้ง2สูตรก็ เข้า67นะครับ เข้า2ตัวบน งวดต่อมา606ข้างล่าง94ทีนี้เลขคงที่สูตรที่1 3กับ6นะครับเข้าเลข6สูตรที่2เด่น8กับ0เข้าเลข0นะครับจับคู่กันก็ได้06นะครับ2ตัวบนงวดต่อมา662ข้างล่าง37เลขคงที่36นะครับเข้าเลข6สูตรที่2เด่น24จับคู่กันก็ได้62นะครับ เข้า2ตัวบนอีกแล้วนะครับ งวดต่อมา 6 6 5 ข้างล่าง 59 เลขคงที่สูตรที่1นะครับ3กับ6เข้าเลข6นะครับสูตรที่2 4กับ6โอ้ชนกันเลข6นะครับ ได้เฉพาะวิ่งรูดนะครับ6 6เข้า110นะครับ งวดต่อมา962ข้างล่าง00สูตรที่1เลขคงที่นะครับ36เข้าเลข6นะครับสูตรที่2เด่น8กับ0เข้าล่างนะครับเลข0นะครับ งวดต่อมา044งวดล่าสุดนะครับข้างล่าง32เลขคงที่36นะครับเข้าล่างเลข3นะครับ สูตรที่2เด่น1กับ3เข้าล่างเลข3นะครับทั้ง2สูตรชนกันเลข3เด้อ เข้าล่างนะครับ32งวดวันที่16พฤศจิกาสูตรที่1ก็ตัวเดิมนะครับ36ส่วนสูตรที่2 4กับ6นะครับ ชนกันเลข6นะครับ2สูตรนะครับชนกันเลข6หรือจะจับคู่กันทีละตัวก็ได้นะครับ ก็3 4 3 4 4 3 3 6 6 3 6 4 4 6แล้วก็6 6ตรงกับบนล่างเลยนะครับ ทีนี้วิธีคิดสูตรก็จะตั้งตรงนี้เลยนะครับ ใช้3ตัวบนเด้อ นำ3ตัวบนมาตั้งนะครับก็คือ044นะครับ แล้วก็รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ก็คือ231นะครับ เดี๋ยวแยกกันก่อน นี่นะครับ231เด้อ ทำให้ดูใหญ่ๆนะครับ นี่มองชัดๆไปเลยนะครับ อันนี้คือ3ตัวบนเด้อนี่044ส่วน231คือ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ ทีนี้สูตรบอกว่านะครับสูตรบอกว่า ให้ใช้หลักร้อยนะครับซึ่งหลักร้อยก็คือ0นะครับ บวกหลัก10 2ตัวท้ายครั้งที่2เอ้ย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ3นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับ เท่ากับ4เนาะ เท่ากับ4นะครับ0บวก3เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4นะครับ ทีนี้4บวกเลขคงที่นะครับ เพื่อจะให้เข้าใจง่ายก็บวกเลข0นะครับเลขคงที่ เท่ากับ4นะครับหรือใครไม่บวกก็ได้นะครับ อันนี้เราคือเลขคงที่ได้เลข0นี่ บางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวมีดราม่าอีกนะครับว่าไปตามสูตรนะครับ4บวกเลขคงที่เลข0นะครับหรือใครจะไม่บวกก็ได้นะครับก็เท่ากับ4นะครับ ทีนี้ผลลัพธ์คือ4นะครับ4บวก2คงที่อีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้6นะครับ ตรงนี้เด้อนี่ อันนี้คือเลขบวกคงที่นะครับ บวก2ตัวเด้อบวก2ครั้งบวกเลข0แล้วก็บวกเลข2นะครับ ให้ดูตามลูกศรนะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลักร้อยเด้อดูลูกศรสีแดงนะครับชี้ แล้วก็หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับคือเลข3นะครับ แล้วก็หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับ เนาะตามนั้นนะครับ0บวก3เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4นะครับ4บวกเลขคงที่หรือใครจะไม่บวกก็ได้นะครับก็เท่ากับ4นะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่อีกที่หนึ่งนะครับคือเลข2 4บวก2เท่ากับ6นะครับ สรุปเรียน4กับ6นะครับสูตรที่2นะครับ ทีนี้มาจับคู่2สูตร2สูตรมันชนเลข6ตัวเดียวนะครับ หรือเราจะจับคู่ก็ได้หรือจะวิ่งรูดก็ได้นะครับ ถ้าจับคู่ก็จับแบบนี้นะครับ3 4 3 6นะครับ แล้วก็6 4 6 6ตรงกับบนล่างเด้อ ใหญ่ให้ดูใหญ่ๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ ได้4คู่นะครับ ก็ตรงกลับก็เป็น8คู่เนาะบนล่างก็มี3 4 3 6 6 4 6 6นะครับตรงกับบนล่างนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูทีหลังได้นะครับดูหลายๆรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ